To you Happy birthday to you Happy birthday ว่าว่ายังไงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลูกพี่หนุ่มลูก
เออพี่พี่จัดจัดจัดเลยไหมครับ แนวเริ่มอบลงละเดี๋ยวมันจะโดน
ได้ได้
ยังไงอะต้องยังไง
เออเดี๋ยวเอารถจอดไปสองฝั่งอะไรพี่แล้วก็ให้คนยืนหน้ารถอะเป็นแถว
จอดจอดแบบเนี้ยนะ
ใช่ครับสองฝั่ง
ยืนเป็นแถวก็ได้แล้วก็
ใช่ใช่
เนี่ย
ใช่ครับเดี๋ยวมันยืนตรงกลาง
ขอยืนหัวเอ้ยกูขออยู่ข้างในไว้กูจะอัดวิดีโอกูจะได้เห็นเขาคุยกัน
จะมีเพียงเธอ ไม่ร้องดีกว่า
ตั้งใจไว้อยู่แล้ว
อายเขา เอ๋ เก็บไปไรเฮียเลยเลย ลงมาลงมามันต้องยืนแล้วเหมือนกันเนี่ยลงมา
พี่กูอยู่ไหนวะพี่กูอะ
ยืนใกล้ๆกูนี่
น้องถ่ายรูปให้พี่รูปนึง
ใส่เข็มขัดสองเส้นเลยเหรอ
เกมมันหลวม ซื้อเผื่อมาดิ
ไอ้ข้างในอะเข็มขัดลูกเสือตรงตรงหัวเป็นที่นี่
หลวมหลวม เกมมันหลวมหรือใส่รองเท้ามา
มอนอย่าลืมเปิดตะโกนนะ
ปรับไงพี่
แซดแซด
แฟนปรับไงอ่ะ
ใช่เหรอวะแซดไม่เห็นไปเลย
เอฟห้า เอฟ ห้า เอฟ ห้า
เอฟ ห้า เอฟ ห้า รอรอรอ
พี่
พี่ละเมียมึงอยู่ไหนอะ
เอฟ ห้า กูไม่เห็นไปเลยวะเอาไปละ
มอนพี่ละเมียมึงอะ
ฮะ
เมียมึงไปไหนอะ
เออลูกกูดึงให้อยู่ใจเย็นดิ
อ๋ออ๋อคือดึง
เอ่อทุกคนได้ยินเสียงมอนไหมครับ
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินชัดแจ๋ว
ได้ยินยันมึงโลกอะพี่
ว่าไง
มึงนี่มันอยู่ไม่นิ่งจริงนะวะ
ด่าใครมึงด่าเจ้าบ่าวคนคน
หมายถึงมึงอะ
นี่คือไปด่าเขา แค่แนวงงใครเสร็จพร้อมมาถ่ายรูป
ฮัลโหล พี่รามไม่ดูหน้าเขาเลย ฮัลโหลได้ยินเสียง ก็วันนี้วันอะไรอ่ะ
พี่แนวเปิดตะโกนพี่แนว
พี่แนวเปิดตะโกน ตะโกนตะโกนหน่อย
โอเค ก็เขาบอกนี่ ก็เขาบอกแล้วไง ว่าวันนี้มันพิเศษ หาอะไร ก็บอกแต่เมื่อคืนแล้วไงว่าวันนี้มันพิเศษ
ค่ะก็วันเกิดไง เฮ้ยไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้เป้านี่ทุกคนเลย
จำได้เปล่าว่าอยากฟังเพลงอะไร
ตะโกนหน่อยนะตะโกนหน่อยนะพี่เนว
มีเปิดตะโกนหน่อย ห้า เอฟ ห้า ภาพ เอฟ ห้า shooting
ตะโกนดังๆแล้วก็บอกไอ้เคียมอนงี้
เดี๋ยวเขาร้องเพลงให้ฟัง
เฮ้ยฝั่ง
เพลงที่อยากฟัง
นี่จะเปิดตะโกนแล้วนะได้ยิน
ได้ยินละ
ฮะ
Diamond Diamond ไม่ได้ยินเปิดตะโกนนี้ Diamond
เฮ้ยเฮ้ยอย่าว่าเลย
เปิดแล้ว
อีโมดตบมืออันไหนอะ
ได้ยินอยู่พี่ได้ยิน
ใครได้ยินมอนไหมครับ
พี่ได้ยิน พี่ได้ยินพี่ได้ยิน
โอเค บี
พี่แฟงครับพี่
เอ้ย
อยู่ไหม
ว่าไง
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
ขอร้องเพลงฟังนะ
อันไหนอะอันไหน
อะไรวะ
มันคงเป็นความ
อันเนี้ยนะ
รักที่ทำให้ตัวฉัน
สองสองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ด
สองเจ็ดเจ็ด
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่ามันไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องผ่านอีกสักที แต่ว่าความรักก็ยังขอให้ฉันทำแบบนี้ จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกสักครั้งก็พอ หากสุดท้ายเธอมีเพียงใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม เธอรอให้ฉันหยุดหัวใจ คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักที่มีคำว่าชีวิตให้มีความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้ ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอฉันจะยืนอยู่ตรงนี้
คอนไม่เวน
และจะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน เธอเธอได้รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกสักครั้งก็พอ
คอน
หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมจะรอให้มันหยุดหัวใจ ให้โลกนั้นหยุดเดินให้ไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
ค่ะ
แต่งเลยแต่งเลยแต่งเลย
ยัง ยัง
ไม่รู้ว่าเขา
แต่งเลยแต่งเลย
ตรงนี้ใครโสดบ้างครับผมจะขอแต่งงาน
แต่งเลย
เบาวัยรุ่น
เลย
เฮ้ยอะไรวะ
เดี๋ยวก่อนดีนะ
โล อะไรเนี่ยเอาขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอบคุณไปเลย
เอายิ้มยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย
มีมีอะไรอีกเปล่า
อ๋อเอ้ยบอสถามว่ามีอะไรอีกวะ
มีครับ
ไม่ก็ถามไงถามให้
อ๋อถาม
ทีมมึงจะแข่งแล้วพี่
นึกนึกว่าบอสแบบมีอะไรอีกบ้างจะไปทำงาน
มีครับ
ครับ
มีครับ
ไอ้กองบอก
ไอ้เหี้ยใครทำประปาแตกไอ้สัตว์เอ้ย
เขากันมา
ไปหมดไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
ฮะ
ตอนนั้นเขาเคยหอมบีรอบนึงแล้วแต่ว่า บีบอกว่าตอนนี้บีไม่พอ วันนี้เขาเห็นว่ามันเป็นวันสำคัญหลายๆอย่าง วันเกิดบีด้วยวันครบรอบเราด้วย ทั้งครบรอบ ไอ ซี ทั้งครบรอบ โอ ซี
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
บีเคยบอกว่า บีแบบเวลาบีไปไหนบีก็แบบ ชอบพูดว่าเนี่ย เขาคงไม่มีแบบนี้หรอก คงไม่มีใครทำให้เขาแบบนี้หรอก เขาไม่มีวันได้แบบนี้หรอก นี่แหละสิ่งที่เขาอยากให้ทำให้บีดู เขาเรียกบีแล้ว
เฮ้ยคุดไอเวท
แต่งงานกับเขานะ
แต่ง แต่งเลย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  แต่งเลย
ฟ้าไปไหนอ่ะฟ้าไม่มาเหรอ
ป๊าเขาตามสุดชีวิตแล้วป๊าป๊าปวดหัวจริงๆเขาให้ม้าตามแล้วม้าบอกว่าม้าติดจากงานแต่ว่างานแต่งเขาถ้าบีตกลงเขามาแน่
ถามบอส
ถามบอสไอ้พี่แนว
ๆเขาไม่ได้เขาไม่ได้ขอบอสแต่งงานเขาขอ
เขาขอพี่แนวแต่งงานเขาไม่ได้ขอ
เออเขาจะขอบอสฮัลโหล
อ๋อ
เวรแล้วกูมายืนจะโดนขอแต่งงานซะแล้วกู
เขาคุยกับป๊ากับม้ากับญาติฝั่งนี้เรียบร้อยหมดแล้ว
แต่งเลยแต่งเลยแต่งเลย
เรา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 ก็จำไว้บ้างนะ อนาคตเราอ่ะก็ไม่แน่นะบอส
เลย
ว้าว จุ่มเลยจุ่มเลยจุ่มเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปอุบกันนะไปอุบกันเอง ไปอุบกันเองอันนั้น
จูบจูบไม่ใช่จูบ
อ๋อ
ทุกคน
ขอบ
เยอะๆนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
มีความสุขมากๆครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงๆครับ
เรามาร้องเพลง Happy Birthday แนวสักรอบเร็ว
มามาเร็ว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 
เร็วมาเร็วมาเร็วมา
พร้อมยังพร้อมยัง
พี่แฟรงค์นำเลยพี่
สองสาม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you มีความสุขมากครับ
วันเกิดครับพี่แนว
สวัสดีครับ
วันเกิดค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยนะ
รักแน่นอนแต่รักกันนานนะครับ
ทุกคนนะครับ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
รู้สึกมาครับ
ไอ้เฮียเชฟ
ขอบคุณมากครับที่มาอวยพรครับผมมากครับ
เมื่อไหร่เราจะมีบ้างว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะถึงคู่เราบ้างว่า
มีมีของชำร่วยให้ไหมครับแบบให้คู่คนแต่งงานอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว
เงี้ย
แม่งเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แต่งอะ
กูกูอู้งานหมอมาหามึง
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่งรถก่อนแต่งรถต้องเอารถไปแต่งพวกเนี้ย
จีนเลยเหรอ
มาลองกินโต๊ะจีนเลยเนี่ย
เพลงกันละโอ้เจ๊ใจเย็นเจ๊โอ้ย
เฮ้ย
On a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting My baby, and this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for only you, my dear.
Feel like a boss like a commando พวกมึงน่าเชียร์ที่มันอยากมาโชว์บอสกูชื่อแฟงได้ก็ on the floor เงินเต็มเป่าเต็มแบงค์แบบวีสตามทหารในระยะประชิดไม่ขายเพื่อนและกูไม่สนิทอ่ะพวกกูแบ็คลิส